สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูคอมเมนต์ วันนี้มีเรื่องราวจากสื่อเวียดนามนะครับ เขาได้เข้ามาทำข่าว เกี่ยวกับการใช้แตรของประเทศไทย อย่างที่รู้กันนะครับ ในประเทศเวียดนามนั้น การจราจรนั้นวุ่นวายมาก แต่ที่วุ่นวายมากกว่า ก็น่าจะเป็นเสียงแตรรถที่บีบกันอย่างบ้าคลั่ง ซึ่งแตกต่างจากไทยมาก ที่แทบจะไม่มีเสียงแตรรถ แต่อย่างที่รู้กันนะครับ เสียงแตรรถในประเทศไทยนั้น มันมีอันตรายมากกว่าที่คิด เดี๋ยวเราไปรับฟังกันดีกว่าครับ ว่าสำนักข่าวของเวียดนาม ได้ทำข่าวเรื่องนี้ไว้อย่างไร นักข่าวจากสำนักข่าว บี บี ซี เวียดนาม ได้เล่าถึงประสบการณ์ การจราจรในกรุงเทพของประเทศไทย ระหว่างช่วงเวลาเร่งด่วน โดยสังเกตเห็นความหนาแน่น ของการจราจรที่เต็มไปด้วยรถยนต์ และรถจักรยานยนต์จำนวนมาก สถานการณ์นี้คล้ายกับการจราจรในเวียดนาม ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่ใช้รถจักรยานยนต์และรถยนต์เป็นพาหนะหลัก อย่างไรก็ตาม มีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจ ที่นักข่าวสังเกตได้ นั่นคือ ในขณะที่การจราจรหนาแน่น ไม่มีเสียงแตรรถดังให้ได้ยินเลย ซึ่งแตกต่างจากในเวียดนาม ที่มักได้ยินเสียงแตรรถดังอยู่ตลอดเวลา นักข่าวจึงได้พูดคุยกับคนขับรถในพื้นที่ เพื่อสอบถามถึงเหตุผลว่าทำไมคนไทยถึงไม่กดแตรขณะขับขี่ คำตอบที่ได้คือ คนขับในไทย มักจะหลีกเลี่ยงการใช้แตร หากไม่จำเป็นจริงๆ เนื่องจากการกดแตร อาจสร้างความรำคาญ และทำให้ผู้ขับขี่คนอื่นตกใจ จนเกิดอุบัติเหตุได้ อีกทั้งวัฒนธรรมการขับขี่ที่เงียบสงบนี้ เป็นส่วนหนึ่งของการให้ความสำคัญ กับการไม่สร้างเสียงรบกวนในสังคม นอกจากนี้ นักข่าวยังได้สอบถาม นักท่องเที่ยวชาวเวียดนามว่า พวกเขามีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับวัฒนธรรมการขับขี่ที่ไม่ใช้แตรในประเทศไทย นักท่องเที่ยวชาวเวียดนามรายหนึ่ง แสดงความคิดเห็นว่า วัฒนธรรมนี้น่าจะมาจากการให้ความสำคัญ กับความปลอดภัยและความสงบสุขของคนขับรถและผู้ใช้ถนน อีกทั้งยังชี้ว่า ถนนในเวียดนาม มักจะแคบกว่าที่ไทย ทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกเครียด และกดดันมากขึ้น จึงต้องใช้แตรเพื่อเตือน หรือระบายความตึงเครียด ขณะที่ถนนในไทยมีความกว้างขวางกว่า ทำให้คนขับไม่จำเป็นต้องกดแตรบ่อย นักข่าวยังได้นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ กฎหมายการใช้แตรในเวียดนามระบุว่า ระดับเสียงแตรมาตรฐานของรถยนต์ ควรอยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบห้า เดซิเบล และของรถจักรยานยนต์อยู่ที่ หกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสิบห้า เดซิเบล ด้วยจำนวนยานพาหนะจำนวนมาก ในกรุงฮานอยและนครโฮจิมินห์ ปัญหามลพิษทางเสียง จึงเป็นเรื่องที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ การกดแตรบ่อยครั้ง ทำให้ผู้ใช้ถนนเกิดความเครียด และอาจส่งผลเสียต่อการขับขี่ได้ สิ่งที่นักข่าวสรุปได้คือ การหลีกเลี่ยงการใช้แตรของคนไทย เป็นหนึ่งในแนวทางที่ช่วยลดมลพิษทางเสียง และทำให้การจราจรดูสงบมากขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจ และควรค่าแก่การเรียนรู้ จากเรื่องราวที่นักข่าว บี บี ซี เวียดนามนำเสนอเกี่ยวกับวัฒนธรรมการจราจรในกรุงเทพ สิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งคือ วิธีการที่คนไทยใช้ในการขับขี่ โดยหลีกเลี่ยงการใช้แตรรถ ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยลดเสียงรบกวน แต่ยังเป็นการสร้างบรรยากาศที่สงบสุขบนท้องถนน การที่คนขับเลือกใช้แตรเมื่อจำเป็นเท่านั้น สะท้อนถึงวัฒนธรรม การเคารพผู้อื่น และความอดทนในสังคมไทย นี่เป็นสิ่งที่แตกต่างอย่างชัดเจน จากในหลายๆเมืองในเวียดนาม ที่มีการใช้แตรเป็นเรื่องปกติ ในการเตือนและสื่อสารระหว่างผู้ใช้รถใช้ถนน การเปรียบเทียบนี้ชี้ให้เห็นว่า การจัดการกับมลพิษทางเสียง เป็นเรื่องที่สำคัญ และเป็นปัญหาที่หลายเมืองใหญ่ทั่วโลกต้องเผชิญ เช่นฮานอยและโฮจิมินห์ซิตี้ ที่มียานพาหนะจำนวนมาก การกดแตรบ่อยครั้ง ทำให้ผู้คนเครียด และสร้างสภาพแวดล้อมที่ไม่น่าพึงพอใจ การนำแนวคิดการขับขี่แบบเงียบของไทย ไปปรับใช้ในเวียดนาม อาจเป็นทางออกที่ดี ในการลดมลพิษทางเสียง และสร้างความสุขสงบ ให้กับผู้ใช้ถนนมากขึ้น วัฒนธรรมการขับขี่ที่ไม่ใช้แตรของไทย สะท้อนถึงการให้ความสำคัญ กับความปลอดภัยของคนขับรถ และคนเดินถนน การที่คนขับสามารถขับขี่ได้โดยไม่ต้องใช้แตรบ่อยครั้ง แสดงให้เห็นถึงความตระหนัก ในการขับขี่อย่างมีสติ และการสร้างสังคมที่มีการปฏิสัมพันธ์ที่ดีขึ้นบนท้องถนน การที่คนเวียดนามชอบบีบแตรรถ เป็นผลมาจากหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรม สภาพการจราจร และวิถีชีวิตในเมืองต่างๆ โดยเฉพาะในเมืองใหญ่เช่น ฮานอยและโฮจิมินห์ซิตี้ ซึ่งมีประชากรหนาแน่น และการจราจรที่คับคั่ง ถนนมักจะแคบ และรถยนต์กับจักรยานยนต์มีจำนวนมาก ทำให้เกิดสภาพการจราจรที่วุ่นวาย ผู้ขับขี่ในเวียดนามมักใช้แตร เป็นเครื่องมือในการสื่อสารบนท้องถนน ไม่เพียงแต่เพื่อเตือนให้ระวัง แต่ยังใช้เพื่อบอกว่า ตัวเองกำลังเคลื่อนที่หรือกำลังผ่านไป วิธีนี้ทำให้แตรกลายเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ ในการเดินทางในเวียดนาม นอกจากนี้ การบีบแตรในเวียดนาม ยังสะท้อนถึงวัฒนธรรมการใช้ถนน ที่แตกต่างจากประเทศอื่น ๆ ในหลายประเทศ การบีบแตรอาจถูกมองว่า เป็นการกระทำที่ไม่สุภาพ หรือรบกวนผู้อื่น แต่ในเวียดนาม การบีบแตรถือเป็นเรื่องปกติ ที่ทุกคนต่างเข้าใจและคุ้นเคย การขับขี่ในสภาพที่เต็มไปด้วยยานพาหนะจำนวนมาก ทำให้ผู้ขับขี่จำเป็นต้องสื่อสารกันอยู่ตลอดเวลา และแตรก็เป็นเครื่องมือหลักในการทำเช่นนั้น ในแง่ของผลกระทบ การใช้แตรมากเกินไป ก่อให้เกิดปัญหามลพิษทางเสียง ที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของคนในเมือง ผู้คนที่ต้องเดินทาง หรือติดอยู่ในสภาพการจราจร อาจรู้สึกเครียด จากเสียงแตรที่ดังต่อเนื่องและไม่หยุดพัก การที่แตรรถมีเสียงดังเกินมาตรฐาน ยังทำให้ผู้ใช้ถนน รู้สึกตกใจและเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ สิ่งที่น่าสนใจคือ วัฒนธรรมการใช้แตรรถในเวียดนาม มีความเชื่อมโยงกับความจำเป็น ในการจัดการกับสภาพการจราจรที่ซับซ้อน ซึ่งหากได้รับการปรับปรุงเช่น การขยายถนน การบังคับใช้กฎจราจรที่เข้มงวดขึ้น หรือการให้ความรู้เรื่องการขับขี่ที่ปลอดภัย การใช้แตรอาจลดลง และทำให้สภาพการจราจรในเวียดนามสงบสุขขึ้น หลังจากนี้เราไปฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามกันครับ ว่าพวกเขาคิดเห็นกันยังไงบ้าง เราไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกกันเลยครับ คอมเมนต์แรกนะครับ เขาได้บอกว่า คนไทยมีจิตสำนึกในการขับขี่ที่ดี ต่างจากคนเวียดนาม อยากเลี้ยวก็เลี้ยวอยากบีบก็บีบ ไม่มีมโนธรรม ไม่มีมารยาท ไม่มีการศึกษา คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า มันเป็นเพราะการศึกษาของไทย ที่เน้นสอนเกี่ยวกับการใช้ชีวิต แต่การศึกษาเวียดนาม ปลูกฝังให้รักพรรคคอมมิวนิสต์ คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า การบีบแตรรถทำให้เราสามารถรับรู้ ถึงนิสัยของคนชนชาตินั้นได้ และทำให้สังเกตได้ถึง ระบบการศึกษาของประเทศนั้นว่าเป็นเช่นไร คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า นั่นเป็นสาเหตุที่ไทย ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้จำนวนมาก เพราะว่าเป็นประเทศที่มีอารยธรรมอย่างแท้จริง เมื่อก่อนผมเคยนั่งรถทัวร์จากต่างจังหวัด เข้ามาที่ไส้ง่อน คนขับบีบแตรตลอดทาง ผมรู้สึกแย่มาก คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า คนไทยชอบความสงบ คนไทยพวกเขาไม่ค่อยพูดเสียงดัง ดังนั้นคนไทยจึงไม่ชอบบีบแตรรถเช่นกัน คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า สรุปได้ว่าเวียดนามเรา ยังมีอีกหลายอย่างมากมาย ที่ต้องเรียนรู้จากประเทศไทย เช่นบีบแตรบีบไปทำไม คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า การบีบแตรในไทย ถือว่าเป็นการยั่วยุ และบานปลายไปสู่การต่อสู้ได้ ในไทยปืนถูกกฎหมาย ส่วนเวียดนามบีบแตรไป ก็เพื่อบอกว่าฉันมาแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า แม้ว่ากรุงเทพเมืองหลวงของประเทศไทย จะคับคั่งไปด้วยการจราจร แต่ก็สงบเรียบร้อย ทัศนคติของผู้คนก็เป็นมิตร นี่คือสิ่งที่เราชาวเวียดนามต้องเรียนรู้ คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า อยากให้เวียดนาม มีถนนที่สงบเงียบเช่นนี้บ้าง การบีบแตรมันน่ารำคาญมากจริงๆ บีบทุกเวลา แม้ว่าไม่จำเป็น ก็บีบมันทุกสิบเมตร คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า วัฒนธรรมการจราจรของเรามันแย่มาก มันเป็นการแสดงออกว่า ผู้บีบนั้นโง่ คนเวียดนามเรา น้อยมากที่คิดแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า ที่เวียดนาม ไม่ใช่แค่บีบแตรตามอำเภอใจ ยังมีการ modify ใช้แตรลม ให้มันเสียงดังเพิ่มความกดดันให้คู่ต่อสู้อีกด้วย คอมเมนต์ต่อมาครับ คอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์สุดท้ายครับ เขาได้บอกว่า คนไทยพวกเขามีจิตสำนึกและวัฒนธรรมที่ดี ครับนี่ก็เป็นแค่ความคิดเห็นบางส่วนนะครับ ไม่ใช่ความคิดเห็นทั้งหมด ท่านใดสนใจชมวิดีโอนี้ ผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ฝากไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง ดูคอมเมนต์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ